ถ้าหาตัวเจ้าซ่าไม่เจอนะ มาหาใต้ท้องรถนี่แหละ เล่นอะไรนะลูก ซ่าเล่นอะไรลูก หืม เข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวป้าอ้อจะออกจากบ้านเนี่ย ป้าอ้อจะรถออกละ ซ่าเข้าไปอยู่ในห้องซ่าก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยออกมาเล่นใหม่ ชอบอยู่ใต้ท้องรถนะคะ คือเขาจะชอบอยู่ใต้ท้องรถ แล้วก็ชอบอยู่บนหลังคารถ สองที่ <laughs> ในบ้านนี่ไม่ค่อยชอบเล่นหรอก ชอบมาอยู่เนี่ยใต้ท้องรถนี่แหละ มานอนเล่น คงจะเย็นดี เร็วๆ ยังมานั่งหน้าอ้วนอยู่นี่อีก เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ตัวแสบ ก็ตั้งแต่มีเจ้าซ่านะคะ พอเวลาเราจะออกไปข้างนอกน่ะ เราก็จะต้องเอาซ่าไว้ในห้องก่อน แล้วเราก็ค่อยขยับรถนะ เพราะไม่งั้นก็กลัวนะคะ กลัวว่าเขาจะมาอยู่ใต้ท้องรถแล้วเราไม่รู้ไง ก็ต้องดูให้เรียบร้อยก่อนว่าขังเจ้าซ่าไว้เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราออกไปนอกรั้วแล้วใช่ไหมคะ เราก็ค่อยมาปล่อยเขา เล่นอะไรอะลูก โอ้ยลูกกบ เล็บซ่าแหลมอะ เล็บซ่าคม เดี๋ยวน้องเขาเจ็บนะ กว่าจะออกจากบ้านแต่ละทีนะ ก็จะต้องแบบเสียเวลานิดนึงค่ะ ต้องรอให้เขาเล่นจนพอใจอะนะ เราถึงจะยอมเข้าห้องนะคะ